จรทางบกใช่ไหมฮะ ตามพรบอะไรขนส่งจราจรทางบกอะไรปีสองหนึ่งใช่ไหม อนุชุดนี้สำหรับจังหวัดนี้ไม่ค่อยได้ประชุม ก็เรียนพวกเราสำหรับท่านที่ไม่ทราบ
เรียนพิบูลวิทยาลัยเทคนิค แล้วก็มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรีค่ะ
นะ นี่ก็นำเรียนท่านทราบสำหรับวาระ สำคัญที่เรานะ เรื่องแรกเนี่ยก็เป็น เรื่องที่ทาง ตำบลโพตลาดแก้วอำเภอท่าวุ้งนะฮะซึ่ง วิตกกังวลนะฮะของ ภาคประชาชนนะฮะในแต่มันล้อมรอบไปด้วยสถาบันการศึกษา เป็นจำนวนมากนะฮะเพราะฉะนั้นเขาก็ขัด เป็นพิเศษนะฮะ แต่ที่ซ้ำร้ายเนี่ย เดี๋ยวท่านผู้การผมไม่เคยต้องไปกราบขอขมาสมเด็จพระนารายณ์เลย ปีที่แล้วไปแอ่งแม้งพังน้ำมันเครื่องข้อเท็จจริงอะไรต่างๆนะครับอ่ะก็เชิญฝ่ายเลขาดำเนินการตามวาระจะ ได้รับความรู้คำแนะนำที่ดีจากพวกท่าน
ที่ประชุมนะครับนำเรียนความก้าวหน้านะครับไม่ใช่ครับเรานำเรียนผลงานของสำมอเตอร์เวย์โดยที่ต้องพิจารณาโครงสร้างพื้นฐานหลักก่อนเพื่อจะกำหนดกำหนดถึงแผน
รีเดิมนะครับ รวมถึงรายงานผลการสแกน คิว อาร์ แบบสำรวจ ความต้องการข้อดีข้อเสีย ครับภาพเป็นขบวนสามร้อยสามนะครับ ซึ่ง เป็นสถานีกรุงเทพถึงหัวลำโพง หนึ่งร้อยสามสิบสาม กิโลเมตรนะครับ มีขบวนรถไฟ ให้บริการทั้งหมด สี่สิบสี่ ขบวนต่อวันนะครับ โดยแบ่งเป็นรถต้นทางที่กรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีเชียงใหม่ได้แก่ขบวนเจ็ดขบวนแปดขบวนเก้าขบวนสิบขบวนสิบสามขบวนสิบสี่ครับต่อไปเป็นขบวนเด่นชัยนะครับ แล้วก็หนึ่งศูนย์เจ็ด หนึ่งศูนย์แปด แล้วก็ขบวนหนึ่งศูนย์เก้า หนึ่งศูนย์สองนะครับก็รถเชิงพาณิชย์มีสิบสี่ขบวน ซึ่งตามสไลด์นี้นะครับก็ จะมีขบวนรถให้บริการผู้โดยสาร
มีการประชุมเพื่อ work out สำหรับประเด็นนี้โดยเฉพาะนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดสไลด์ของกรมในเรื่องของการย้ายสถานีอะค่ะ ซึ่งทางกรมก็ได้มีข้อเสนออยู่ในสองข้อนั่นก็คือเราอยากจะเร่งรัดสรุปผลการ เราได้มีการประชุมคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการรถไฟระหว่างเมืองครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเมื่อเดือนวันที่สิบแปดตุลาคมนะคะทาง สำนักงานจังหวัด ได้นำเรียนในรายละเอียดนะคะขอ แล้วก็ในส่วนของมติที่ประชุมเนี่ยนะคะ
เพื่อที่ผม จะได้บอกชาวบ้าน
เป็นมติของคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อน
ขอบคุณนะท่านนะ มีมีหน่วยไหนอีกไหมกาญจนา
สถานีลพบุรีที่นี่สถานีลพบุรี และสำหรับผู้
ต่อจากขบวนรถค่ะ ขบวนรถที่กำลัง By the ordinary train ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทาง